ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีข่าวดีจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเขาได้จัดทำโครงการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับภายใต้โครงการกฟผ.หาร 2โดยซึ่งเขาได้มอบส่วนลดในเรื่องของการซื้อสินค้าชุมชนในเรื่องของการท่องเที่ยวและสิทธิอื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดในคลิปนี้กันนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะลงทะเบียนด้วยนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาได้จัดโครงการกฟผ.หาร 2นะครับโดยมอบสิทธิส่วนลดต่างๆเป็นของขวัญปีใหม่นะครับยกตัวอย่างเช่นคูปองส่วนลดครึ่งราคาอุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ 5 ซึ่งจะลดสูงสุดถึง 1,000 บาทนะครับตรงนี้เขาให้สิทธิ์ถึง 5,000 สิทธิ์ด้วยกันนะครับ ซึ่งคูปองตรงนี้นะครับสามารถใช้ ซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ 5 ติดดาวเป็นฉลากการันตีประสิทธิภาพในเรื่องของการประหยัดพลังงานของผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่วางจำหน่ายในท้องตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศซึ่งมีมากกว่า 20 ผลิตภัณฑ์นะครับตรงนี้ลดถึง 1,000 บาท 5,000 สิทธิ์ด้วยกันนะครับคูปองส่วนลดครึ่งราคาหลอดไฟฟ้า LED เบอร์ 5 นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นคูปองส่วนลดสูงสุดถึง 200 บาทเขาให้ถึง 20,000 สิทธิ์ด้วยกันนะครับซึ่งหลอด LED เบอร์ 5 เนี่ยนะครับก็มีประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงานไฟฟ้าสามารถลดค่าไฟฟ้าได้มากกว่าหลอดไฟทั่วไปถึง 2 เท่านะครับตรงนี้ 20,000 สิทธิ์ด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นการแจกคูปองส่วนลดครึ่งราคาสินค้าชุมชนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมูลค่าสูงสุด 400 บาทนะครับจำนวน 17,000 สิทธิ์ด้วยกันนะครับค้าชุมชนตรงนี้เนี่ยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาได้คัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็รับประกันความเด็ดประจำท้องถิ่นนะครับที่เขาจะจำหน่ายณจุดขายภายในเขื่อนและโรงไฟฟ้าทั่วประเทศที่ร่วมโครงการนะครับตรงนี้เนี่ย สูงสุด 400 บาทจำนวน 17,000 สิทธิ์นะครับ ต่อมานะครับโครงการเที่ยวหาร 2 เป็นที่พักในเขื่อนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งลดครึ่งราคานะครับจองได้1สิทธิ์เนี่ยสูงสุดถึง2ห้องจำนวน 10,000 สิทธิ์นะครับและก็ยังรับเพิ่มคูปองค่าอาหารเครื่องดื่มร้านอาหารหรือร้านกาแฟในเขื่อนที่เข้าพักจำนวน 100 บาทรับเพิ่มสิทธิ์ส่วนลดครึ่งราคาในการซื้อสินค้าชุมชนณเขื่อน ที่เข้าพักเนี่ยส่วนลดสูงสุด 200 บาทนะครับ ซึ่งสถานที่พักนะครับก็จะเป็นใน 8 เขื่อนดัง ไม่ว่าจะเป็นทางทิศเหนือนะครับ ก็ทางเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์หรือทางด้านตะวันตกนะครับ ก็จะมีเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี หรือทางตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิ เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น หรือเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับจำนวนทั้งสิ้นที่กฟผ.เขาแจกเนี่ย 52,000 สิทธิ์ด้วยกันนะครับ เพียงคุณผู้ชมเนี่ยเตรียมความพร้อมที่จะลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ที่เว็บไซต์ www.egat.co.th ในวันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ จนกว่าจะหมดสิทธิ์นะครับ ซึ่งสามารถใช้สิทธิ์ในการช็อปอาหารกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้ตั้งแต่ 1 มกราคม ถึง 28 กุมภาพันธ์ 64 และเที่ยวหาร 2 กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้ตั้งแต่ 1 มกราคม ถึง 30 มิถุนายน 2564 นะครับ ตรงนี้เขาสงวนสิทธิ์ผู้ที่ปฏิบัติงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยงดเข้าร่วมโครงการนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมสนใจในมาตรการตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ฟรีเลยนะครับ ที่เว็บไซต์การไฟฟ้าฝ่ายผลิต www.egat.co.th นะครับ ในวันอังคารที่ 29 ธันวาคม 63 เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ